อืม อืมทับทิมลูกนี้มันแตกละ เอ้า สวยๆเริ่มเทิมเลย
อ่ามันเป็นรอยแล้ว
อ้าวคือเหม็นขี้ไก่โป้หมู
<laughs> เป็นขี้ไก่โป
ที่ใส่ขี้ไก่โป้ แต่ข้อหนึ่งถ้าเทียมันแม่ง ยังมีหมดเย็น แงะไม่ออก
อ้าวจิ้มเลยติ
มีดไปไหนเนี่ย
เป็นนี่หยังมันบ่เข้าติ
แงะบ่ออกจ้ะ
อ่ามันงัดบ่ออก อ้าว สีชมพู
อืมสุกจริงๆเลย
ขอดูหน่อยค่ะ อ๋อ สวยสวย